ค่ะ สวัสดีตอนเย็นๆหน่อยนะคะ วันนี้ ออเดอร์เร่งด่วนมากับสายฝนเลยค่ะวันนี้ เบนนิฮารุกะ เบนนิฮารุกะนะคะ ยอดกำลังงามอวบๆใหญ่ๆเลยค่ะ ยอดละ2 บาทนะคะ อันนี้ 1,500 ยอดค่ะ ดูรากเขา สุดยอดเลยยังอวบเลยค่ะ เนี่ยค่ะ สวยๆทั้งนั้นเลย ออเดอร์มาเลยค่ะ ยอดละ2 บาท 063-007-4192 พี่เพนนะคะ ในช่อง YouTube ของพี่เพนก็ได้จ้ะ ทักมาเลยเดี๋ยวเพนจัดส่งให้นะคะ เดี๋ยวนี้ส่งแฟลตนี่เร็วมากเลยค่ะ ยอดกำลังอวบๆสวยๆเลยค่ะ พอโดนฝนแล้วงามมากๆเลย เนี่ยค่ะ สวยๆทั้งนั้นเลย วันนี้ก็ลูกค้าจากมุกดาหารนะคะ 1,500 ยอดครับ ส่งกับแฟลตนะครับ วันนี้ส่งกับแฟลตแฟลตเขาก็เร็วนะคะ แป๊บเดียวก็ถึง แป๊บเดียวแป๊บเดียว ดูยอดเขาใหญ่มากเลย เบนนิฮารุกะ ใต้ใบเขาจะออกม่วงๆหน่อยนะคะ ยอดจะอวบหน่อย อายุก็ประมาณ 120 วันนะคะ มันจะเป็นค่อนข้างพันธุ์ที่หนักหน่อย มันเทศก็จะชอบขี้ไก่แกลบนะคะ รองพื้นด้วยขี้ไก่แกลบยังไงก็ลงหัวค่ะ ค่ะสำหรับใครที่สนใจก็ ID Line พี่เพนนะคะ 063-007-4192 ค่ะ แชทมาคุยกันได้เลยแล้วเป็นแถมให้นะคะ เดี๋ยวขอตัดยอดก่อนคนเดียว คนเดียว คนเดียว เดี๋ยวไม่ทันสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ